สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมรมชาแนลนะคะ อ่าลุงช่างนะคะก็ไปขนพายามานะคะ มาถึงแล้วนะคะ สองคันรถนะคะ ก็มีรถพ่อฟื้นแล้วก็รถลุงช่างนะคะ
นั่นนะครับลุง ให้ยื่นให้ตรงนี้เลยเหยียบรถยื่นให้นี่ จะได้ นี้แล้วก็ลงนะ สองด้านเลยครับ
ทดสอบนี่เลย หืม อันไหนก็ได้
เหยียบรถบอก มันสูงไปเรื่อยๆ ถ้าจะหยุดงานก็ค่อยขนลงมันก็น่าจะเหลือหน่อยนึงแหละ
เตรียมลง
ถ้ามันต้องยกขึ้นเลย เนาะ
ไปจังไหน
เนาะแนนเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้อยาก
ไปจังไหน
ถึงสองแล้วครับครับผม
ไปจังไหนนี่
ครับก็ไว้อย่างนี้ครับ
ขึ้นรถยื่นให้เลย
อ๋อ อ๋อเออใช่เนาะ เออ
เดี๋ยวก็ให้พี่ พ่อเฟิร์นเอารถไปจอดนั่นพี่เสือก็ ขับเดินหน้าถอยหลังพ่อเฟิร์นยื่นให้
โต
อืม
เลยเลย
ความคิดดี
ตามนั้นตามนั้น
สองคันรถนะคะ
เดี๋ยวเราไปเอาข้าวมากินก่อน
เดี๋ยวพักเบรก สักหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยลุยต่อนะ นี่รถพ่อฟื้นก็ บรรจุแน่นๆเลยนะ เต็มคันรถ
ไปสอดทางไหนโอ้ อ้อมไปทางไหน
ค่ะตอนนี้เราเก็บมะเขือไปใส่ตำกล้วยนะคะ
เอาเยอะไหม
ไป เอาสัก สี่ห้าลูก นู่นนู่นฝั่งนู่นไป
เอามะเขือแบบนี้ไหม
ใช่แบบนี้แหละ
ไม่บอกจะเฮิงหมดนะ
<laughs> เออ เออนั่นแหละเอาเลย เก็บไปกินกับตำใส่ตำกล้วย
ฮะ
นู่นต้นใหญ่นู่น
นี่
ใช่
โอ้พี่ลูกพี่
เอาเลย นี่แหละของแซ่บสดทุกอย่างเมื่อกี้เราก็ไปเอากล้วยมาแล้วสดๆใส่สับปะรดแล้วก็ใส่มะเขือกรอบๆไป
ใหญ่มาก
อือหือ
เอาเยอะไหมคะ
พอแล้วไป ลุย
ไปค่ะได้มาแล้ว
อือหือกรอบๆสดๆจากต้นปลอดสารพิษแน่นอน
เนี่ย มีมดด้วย
จ้ะโอเค ไป
ต่อ
วัตถุดิบในการตำกล้วยเรานะคะนี่เลย พริกจากต้นเหมือนเดิม
เก็บจากต้น
อือหือ ทุกอย่างเราปลูกไว้กินเองนะคะผักสวนครัวทั้งหมด ยอด แล้วแล้วแต่คนกินนะจะเอาเผ็ดมากน้อย <laughs> กะรสเผ็ดมาเลย อือหือ
ตำกล้วยก็คงจะไม่เผ็ด
อืม ไป
พอแล้วเนาะ
เอาอีก
มันเหี่ยวเหี่ยว
โอ้ไปมันโดนแดดมันเป็นอย่างนี้แหละ
พอไหม
พอไป โอเค อันนี้นะคะพริก สดๆจากต้นอีกเหมือนกันไปค่ะ
นี่นะคะวัตถุดิบของเรานะคะได้ครบแล้วนะคะ
นี่ วัตถุดิบที่จะใส่กล้วย
เอ้าเม็ดมะเขือ
มาฮ่ามาฮ่า
เอามะเขือเหลืองเหรอ
ใส่ด้วย
เอาพริกพริกพริก เอามะขามในตู้เย็นเอามะขามนี่เหรอ
โอเค นี่แหละเอามะขามสดๆมาใหม่
อ่ะเดี๋ยวเรารอ
เลยโอเค
ดูตอนตำนะคะเราพักเบรกนะคะ พักเบรกจากการไปขนหญ้านะคะ
ไม่ยาก
<laughs>
สลบใช่ไหม
ไม่เอาสรุป
อากาศร้อนพอแล้วไม่อยากสลบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหส้มตำสถานที่เหมือนเรานะเนี่ย สะเทือนสถานเหมือนกัน
นี่เขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวัก ใช่ค่ะ ถ้า
แบบนี้ไม่ใช่เนาะ
ยังไง
มันไม่คือ
ต่างกันไหมอารมณ์ต่างกันไหมโอ
เออ้
เหนื่อย
เมื่อย
แบบนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
เห็นไหมคะความอร่อยตั้งแต่เริ่มจากตำพริกนะคะ
มีอรรถรส
ใช่ เสียงอย่างนี้
เสียงอย่างนี้ โอเคต่อไป กล้วยดิบๆสดๆใหม่ๆนะคะ จากต้นเลย คิดว่าน่าจะ อร่อยกัน แล้วน่าจะต้องแบ่งมาให้น้องด้วยตำหมดดีกว่าเนาะ
ทำหมดเลยก็
ค่ะ
โอเค
แบ่งให้น้องเลย
ใช่
แบ่งเดี๋ยวพวกหนูไปกินด้วย
ใช่
อืม
ไปกินที่โดมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อือหือ
เมื่อวาน
โอ้
ยำมะม่วงพี่ตุ๊กกี้ก็หมด
เอาพี่ตุ๊กกี้ไม่สับสับสับเหมือนมะละกอเหรอ
จริงเหรอ ไม่ค่ะแบบนี้แหละตำเลย
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูสับสับสับเหมือนมะละกอ
ไม่ นี่แหละ ทยอยเอาลงแล้วก็ตำ
อืม
ตำไปเรื่อยๆให้มันละเอียด
เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กกี้หั่นกล้วยก่อนนะคะ
ไม่ต้องสับก็ได้ แต่บอกว่าร้อนมาก
แค่ขยับนิดเดียวก็ร้อนนี่ มีเอ่อ
ต้องออกแรง
การออกแรง ตอนนี้กำลังสุกนะคะ ตอนนี้เริ่มปรุงแล้วนะคะ เพราะว่าตำ
แตกแล้ว
ใส่สับปะรดด้วยนะคะทุกคน
โอ้ เหงื่อไหลใครย้อย
<laughs>
เออ
เชฟ
แม่ค้าเหงื่อไหลนะคะตอนนี้
เชฟก็เหงื่อแตกนะคะ
จะต้องออกหวานหน่อยนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
กล้วย โอ้ เอาแซ่บๆเลยจ้ะ นี่
ปลาร้าตอน
มีคนสั่งตอนนะคะเราก็ต้องใส่ตอนด้วย
เอาเลย
อือหือ
น้ำลายไหลแล้วค่ะทุกคน
อือหือต่อไป
อืม
อือหือ
คนทุกคน
เนี่ยน้ำลายไหลเนี่ยเป็นน้ำลายแล้วแอน
น้ำลายไหลค่ะ
เฮ้
อืม
ย
น้ำลายไหลแล้ว
อือหือ
โอ้โห ปลาร้าอีกไหม
น่าจะไม่พอใช่ไหมชิมก่อนดีไหม
ชิมก่อนชิมก่อน
ชิมก่อนเพราะว่ามันปลาร้าเป็นตัว เอาใครจะชิม
แน่น
อ่าแนน
ละสามจาน
อืม อืม
คน
ทุกคน
โอ้ย
แม่ค้าชิมหน่อยนะ
ให้พี่ตุ๊กกี้ชิม
อืมไม่ค่ะชิมเลยนะ
อืมไม่เปรี้ยวมากอร่อย
น้ำลายไหลแล้วนี่คนถือกล้อง
ค่ะ
อร่อย หวานไปไหม
ก็หวานอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
อือหือ
รสรสชาติที่หนูกินซื้อซื้อกินอ่ะ มันก็ประมาณนี้
คือรสนี้
ใช่ค่ะ
ไป
ไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเตรียมเสิร์ฟนะคะ
เรียบร้อยค่ะ เหงื่อไหลใครย้อยจ้ะ
ทุกคนเราก็แบ่งให้น้องน้ำมนต์ด้วยนะ น้องน้ำมนต์น้องโอมด้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ บอกเลยว่ารสชาตินี่นัว ไปกันค่ะทุกคน ทุกคน ถาดเหมือนจะใหญ่เนาะ
เพื่อใส่อันนี้นี้
<laughs> ไปกันค่ะทุกคน เราไป เสิร์ฟกัน
นั่งทำไป